พอไปแจ็คนี่
สวัสดีครับ บ่แม่นมันอันนี้บทเพราะว่าไงปิเจก
อยู่ต่ำสูง สูงสูง
มันสูงโพด
สูงเดี๋ยวนะ ลงอีกก่อน เอาออกอีกก่อน
โอ้ยอยากยังบ่อยากอยากกินไก่อบปีบ
จับจับจับ
จับไว้ร้าน
จับจับไปหน่อย
โอ้ยไก่มันก็สิกิโลได้ลูกจับไว้
จะดู นี่เอาไปแจ็คมาแล้ว
โอ้ยร้านก็เตรียมพร้อม
พ่อจะได้จานเลยเหรอ อะพ่อได้จานไปแล้วมันเริ่มมันจะแข็งแรงไหม
แข็งแรง
แล้วมันจะแตกไหม หาอะไรกินก่อน
มารวย ไปไหนมา เอามารวยมานี่สิ
ขวดนี้มันสูงกว่าขวดเหรอ
อะลอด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 ขวดสูงเติบแล้ว ปีบอย่าให้มันอันนี้
เอาไปให้ดู เอาไปให้ดู
ไก่อบฟางมีไก่หน่อย มีไก่โตเดียว
ไปไปเล็ก
เดี๋ยว เครื่องไทยตอน
เฟื่องกับไปขอเขามา เจ้าเฮ็ดสูได้พ่อใหญ่เก่งนี่อย่าเฝ้าใส่แห้งเด้อ
เออใส่คนน้อยแล้ว
ใหม่ก้อนสุกเอาใหม่ก้อนสุกเด้อ มาดูไก่อบเฟียงเรา
จุดไฟแล้วนะพ่อ
เดี๋ยว
เอาเสียมคอยออกไกลๆน้ำอย่าไปจุดตรงนั้นนะมันใหม่โอ้ย
จุดตรงนี้ได้ไหม
เสียมค่อยออกไกลๆเออ
มานี่
จุดเอง จุดเอง
เอามานี่ ไม่ต้องใช้อันนี้หรอก ไม่ต้องใช้อันนี้หรอก
ค่อยๆนะอย่าให้มัน ลมพัดนะ มันจะลามนะกองเกลือดูดีๆนะอย่าให้มันลามเด้อ
นั่งดู
เออน้องนั่งดูนั่งดู แค่ก้อนเดียวนี้ก็พอสุกแล้ว เออ
ไฟมาดู
โอ้เมนู ไก่อบปีกโอ้ไก่อบปีกหรือไก่อบฟาง โอ้ย ส้นกล้วยข่อยที่ฮ้อนบ่พ่อใหญ่เกก
บ่
แม่นบ่
ไหนร้อนไหม
เลิบไปเลิบ
มันหนาว จะอบแล้วน่ะ
ว้าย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  มันคือลูกแห้งแท้ ถอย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  อุ้ยพอจุดไฟเขาลมขึ้นมาแต่ใส ฮะ ลมมันมาจากไหนนี่
มาจากอินโดนีเซีย
จากอินโดนีเซีย ใส่น้อยๆค่อยๆใส่ ใส่น้อยๆ สุกแล้ววะ
บ้า
พี่เลิฟบอกว่าพ่อทำอะไรอ่ะพ่อทำอะไรอ่ะ พากันดังไฟทำไม ปาดแนมสอดโจงโปงเลย ขาพุ่น เงาแห้ง ควบคุมให้ดีเตรียมน้ำสายยางไว้น้ำ งานไพ่ใหม่ ไก่อบปี๊บไก่อบฟางนะคะมาดูไก่อบฟางพ่อใหญ่เจกว่าจะได้กิน แบบไหนกินแบบใหม่หรือกินแบบสุก มารอลุ้นกันนะคะ เอามารวยมารวยมารวย เอามารวยมาแล้ว มารวยมารวยเอาลอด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  เอาลอดลอดลอดมารวย มารวยมารวยทำไร อันนี้ดอกหญ้าอันนี้ดอกหญ้าอันนี้ดอกหญ้า ไงเป็นสาวแล้ว โตแล้วโตแล้ว นั่นนั่น
อย่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พี่ป๋องอย่าไปใกล้เขานะ สามสาวดีสเกิร์ต
ไม่ต้องมาช่วย ไม่ต้องมาช่วยเลย ไม่ต้องมาช่วยพ่อเลย
คือมีแต่ผู้เอวเงาๆล่ะหึ ทำไมมีแต่ผู้หลอด อย่าเก่งหลอด ลุกขึ้นมาดอกหญ้าลุกขึ้น ดอกหญ้าลุกขึ้น เก่งกว่าหมูนะ อีคุณหลอดเธอเก่งกว่าเพื่อนเลยนะ หยุดหยุด ลุกขึ้นแล้วดอกหญ้าลุกขึ้น ขึ้นดอกหญ้า ดอกหญ้าขอมือหน่อยขอมือหน่อย ทำอะไรกันมันทำอะไรกัน เรารอดูนะคะรอดูว่าหน้าตาของไก่อบปิ๊บนะคะจะเป็นเช่นไรนะคะเรารอดูกันนะคะ รอดูกันตอนนี้สาวๆ เราก็ รอนะคะรอ
มันไหม้อะ
อะไรไหม
มันใกล้ๆไหม้เลย
มันใกล้ไหมเหรอ
ไปไปไปจัดการ จัดการได้
ไปไหนนั่นไปไหนอย่าไป อะดอกหญ้า อะเท้าดอกหญ้า อะดอกหญ้าดอกหญ้า อะหลอดหลอดเข้ากล้องอะหลอดเข้ากล้องอะหลอดอย่าเข้ากล้องเอามารวยมานี่สิ รอลุ้นกันรอลุ้นไก่อบปิ๊บจะเป็นอย่างเช่นไร
อะไรมันไหม้แล้วนะ
สีสมความอยากบ่ จะสมความอยากไหม
หนูอยากกินอ่ะ
อยากกินนะคะอยากกินเพราะใหญ่เกกอยากกินแหง ควรตรุ่ม
เอามีดมันอยู่จะตับน้ำเปล่า
สามสาว
ไม่ใช่มัน
ได้เวลาเปิดมีดแล้วนะคะได้เวลาเปิดอ๋อเปิดปิ๊บ นึกว่าจะเปิดมีดเปิดปิ๊บ
อยากสาดน้ำใช่ไหม
โอ้ยคือไงงองจังสันโอ้ย เย็นใจเย็น
คือบ่นอก
โอ้ย หลอดได้หลอดมึงอะว่างเขาเอาอบแท่นไก่นะ
บ่สุกกะดิบบ่สุกกะดิบ ไหน ไหน
ว้า
บอกว่าแล้วกินไหม กินไหม
โอ้ย ว้าไก่ว่ายายเก่ง ว้า
ไก่เผาถ่านเหรอ
โอ้
โอ้ย
ไก่
ไปล้างเลย
เอาไปล้างเลย ไปแล้วไก่ บ่ได้ว่าบ่ได้กินดอกไก่
ทำไม
วอนไก่วอน
โอ้ย
ตาลก
จ้า บ่ใช่ อีหลอดอีหลอดงงอีหลอดนี่ยังว่าใหม่ๆอีหลอดว่ายังว่า หลอดว่า
กินได้
เสร็จหลอด
หลอดจะได้เสียบเลยนี่ โอ้ยแซ่บแซ่บ
แต่บ่เจ้า
แซ่บอุ้ย เพราะว่าเครื่องก่อนของพอดี เอาไหมแก่ตัวไหม
ดูก่อนมัน
ฮะ
แก่ตัวไหม
เกตตรงไหม เอ้ย
โอ้ปีกบ่ได้กิน
โอ้ย
เอาตัวใหม่
เขาเรียกว่ากรอบนอก
นุ่มใน ที่เขายังไงเฮาให้
อันนี้คือไก่
ก็ไม่ได้ซื้อกับเก่ามา
แม่
เพราะยายเจกเขาไม่ได้ซื้อกับข้าวมาได้นี่คอยว่าเขาสิกินไก่อบปีบเจ้า
แม่พาแม่พาอันนี้คือไข่คาราโค
โอ้ไก่อะไรนะ
ไข่ชาลาโค
ไก่ชาโค อันน้องเกลือว่าไก่ชาโค โอ้ย มกลูกไก่ชาโคนะ
ไข่ชาโค
เอาไป
แล้วก็เป็นไข่คาโค
ปองว่า ถ้าบ่กินไก่ผมเด้อเพาะ พี่ปองว่า เพราะถ้าบ่กินไก่ผมเด้อปองว่า โอ้ย
เพราะว่าใส่ก่อนนั่งท้องบ่มา
อันนี้คือไก่จาโค
ไก่ชาโคใช่ไหม
ไก่จาโค
โอ้ไก่ชาโคนะ วันนี้นะคะ ว่าสิกินนั่น
ไก่ไม่
พี่เลิฟ
ไก่กินดีกินได้
พี่เลิฟ พ่อเก๊กบอกว่าจะกินไก่
จาโค
โอปี แต่มันเป็นไก่อะไรนะ
ไก่ทาโค
ไก่ชาโค
ไก่อะไรไก่ชา
<laughs>
ผมไม่ไง
เราว่าจะกินไก่อบปิ๊บแซ่บๆนะคะ วันนี้เราได้กินไก่ชาโค
โคไปเลย
ไก่กินไก่ชาโค จะแบ่งให้พี่บอลไหม
ไม่แบ่ง มันไม่กินไม่ได้ทิ้ง
ทิ้งนี่ไงมันเสียดาย
แดกทิ้งดิ
เอ้
แล้วก็กินใบไม้เข้าไป
เดี๋ยวรอนะคะ รองวดหน้าเราจะทำคลิปอีกว่า มันจะได้เป็นไก่ชาโคหรือว่าไก่อบปี๊บนะ <laughs> แต่งวดนี้ได้เป็นไก่ชาโคนะคะ น้องเกื้อบอกเป็นไก่ชาโค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไก่ชาโค
กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย เลิฟด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ